สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน หลังจากที่เฮาไปหาเคียอีหลีด คุบอีหลีดมาได้แล้วเนาะค่ะ เฮาก็แวะล้างแล้วก็เอามาคั่ว คั่วสิเฮ็ดใส่เมนูหยังคุณยายกอลิกอ
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก กล้องข่อยสงสัยสิระเบิด เพราะว่าความงามของเจ้ามันเฮ็ดให้ มันสโลว์แหม มันสโลว์ ฮู้บ่ มันสโลว์มันเป็นจั่งใด
มันก็แบบสโลว์ แบบเคยเห็นเขาสโลว์บ่
สโลว์แบบใด
แบบใดก็สั่น
แบบซ่าๆ
เออ แบบซ่าๆ น่ะ
อุ้ย สโลว์คือจั่งต้องโกง <laughs> สโลว์คือหยังต้องโกง
สโลว์แบบซ่าๆ น่ะ
เด้อพี่น้อง เออ
หลายหลายหลาย
โอ้ย มันจะเป็นตาแสบเนาะ เป็นตานี่ แวะเรียบร้อย เป็นตาแสบตัว ไอ้ล่ะแผนกตำข้าวเบือ นั่งบีบสิวอยู่ โอ้ โอ้ ตำข้าวเบือให้มาข้าวเบือตำย่านาง ไสล่ะ อยู่ไสล่ะ โอ้ย งวยงาย งวยงายอยู่
ว่าไปหา บอกข้าว บอกข้าว โอ้ย จะแพ้ไปหาอยู่
โอ้ย เนี่ยมาโบกมือปานนางงามจักรยาน บ่แม่นนางงามจักรวาลเด้ นางงามจักรยาน โอ้ย อ่อนแอแหล่ <laughs> อ่อนแอแหล่ อ่อนแอแหล่ เมนูแกงขี้เหล็กตอนนี้ ตาโดยแล้วก็ตำย่านางแล้ว แล้วก็ถือคะเลคะเลคะเลมา แล้วก็มายอง มาขัน มาปั่น มาบีบนวด สะถู จังซี่ไคแน่เนาะ ตาโดยคันได้นั่งอยู่นำเก้าอี้อยู่ปาลอเฮือนไคแน่เนาะ ให้ไปคูบ ให้ไปนี่ ไคแน่เต็มลงน้ำเนาะ หาวปัดหายกลัว
บ่จะว่าห้วยหน่อยเด้
บ่ทันได้นี่ บ่ทันจะว่าเองเด้อ
ของหาวทั่วแล้วลบปีลบไปแบกใส่แยงฮอด บ่ได้เขาว่าได้บ่เนาะ จักแล้ว ไปสอนมาคงสูงว่ะ
เป็นบ้าติ บอกว่าเปลี่ยนพิกัด เปลี่ยนพิกัดให้ไปคูบอีหลี ข้อยบ่อยากให้เจ้าลงน้ำหลาย มันจัง
แปะหัวจะคอย
บ่แม่นดอก ตาโดย เวลาเจ้าไปลงน้ำแล้ว ทั้งแลงมาเจ้าก็บ่อาบน้ำอาบใน ข้อยก็เลยบ่อยากให้ลง ไปได้บ่ได้ ไปถืกแต่น้ำ บัดทีนี้ลงมาเฮือนก็บ่อาบน้ำบ่สระผม โอ้ย ก็เลยให้ไปคูบอีหลี พอได้เหงื่อแตก พอได้อันนี้ บ่ได้แท้แล้วก็บ่ไปพี้ แล้วมาตำข้าวเบือย่านาง เดี๋ยวสิแกงขี้เหล็กใส่อีหลีดเด้อค่ะเด้อ คั่วไว้แล้ว ขี้เหล็กนี่ก็เก็บมาแต่นาเด้อค่ะ ต้มมาแต่นาถ่าเลย แต่ท้องปีกวิเวกมาคราวเดียวเก็บเต็มเลยแหม ปลาลอนาเขา เออ นั่นแหม
เอาไว้หน้าแม่ยอง
เออ เต็มเลย ต้มมาแต่นาเลย นี่แหละ บัดทีนี้ มื้อนี้จะให้พ่อครัว
เพิ่นว่าเขาบ่ได้ เขาบ่ได้ไปให้ดีเด้
เมนูสามัคคีกินแลงเริ่มขึ้นแล้วเด้อค่ะเด้อ เริ่มปฏิบัติการแล้ว ตาทองแล้วก็ฮู้หน้าที่คือว่าขูดบักพร้าว ตาโดยแล้วก็ฮู้หน้าที่ จากขันน้ำยานางแล้ว แล้วก็มาพักปลาทูเทียม เออ จังซี่ได้ไหม ของผงๆ ของคันๆ นี่ จังสิได้อาบน้ำ สิได้พาไปอันนี้บักหอยคันอยู่
มื้อนี้รูดแป้งมาตั้งสองป๋องพุ่น
โอ้ยมานี่ พันพ่อนาเลยเพิ่นก็มีคารมเลยแหละเพิ่นมีอันนี้เลย วาทศิลป์เฮ้ยบ่ส่งมาอีกแล้ว เพิ่นหึมหึมหึมใส่อยู่ อันเพิ่นไอ้นั่นแหมเพิ่นลอยกินอีหลีดเกือบเบิดเลย
บ่มาบ่มา ลอยตัวขี้คร้านหากินเป็น
เออ
คนหาบ่ได้ให้กินอยู่
ข้อยว่าแล้วให้เจ้ากินตอนที่เจ้าแวะขี้แล้วยายเลิศเจ้าคือบ่กินตอนนั้น
กินดิบเลย
กูกลัวกูก็ยังมานอนละงอง
โอ้ยดีกับมวยป่ะนั่นนั่นไปนอน
โอ้ยเราคูบจนว่า
ดีงาเดียว
ไม่ใช่ดีเจ๊กนะ
เทิงสิปอกหอมเทิงสิเบิ่งคลิปเจ้าของ
เบิ่งแล้วกูเนี่ยปอกแล้ว
เต้ สิรอดให้บ่บูพี่น้องเอ้ยอยู่ยี่ บ่กินข้าวอีกล่ะ
ไม่รอดดอก
มันขี้ข้าดากล่ะ
มื้อนี้ไปหาหมดแดงมาเด้อ
เป็นหยังขัดสม
ก้อยตับมัน
อู้เท่าโดยนี่ คือคัก เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
กินกินตะโด
นมก็บ่กินข้าวก็บ่กิน
กินกินตะโด
หมูซื่อๆก็บ่กิน
กินกินตะโดคนเดียวเด้อ
โอ้ยอยู่ยี่เอ้ยหมอก็อยู่ไกลเด้อค่ะ
หัวมันก็ดี
พี่น้องอยู่ในเมืองพุ่น
หัวมันก็เสียนี่ แล้วบ่ต้องเข้มเลยบ่แต่มันเป็นเหนียวอะแต่มันบ่กิน
เอ๊ะมันสิ
มันบ่แล
บ่ อันนี้เดี๋ยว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 บ่ทันได้ใส่ชิงกะไทยเดี๋ยว
แม่นบ่มัน
มันสิบ่แล
ห่วย อุ้ยอันคนโบราณเฮ็ดจังไดจังโบราณตายแล้วแท้
กิ่งแหม มันกิ่งมันกิ่ง
มันจริงยงบ่ทันได้ใส่ชิงกะไทยเดี๋ยวก็โอ้ย
โอ้ไม่ยังนี่
ขาข่อย
จะรอมือ
มันขากล้องเหรอ ดื้อดื้อดื้อเว้ายากอย่างยากคนโบราณจะได้จะ
ต้องลงไม้ลงมือ
ลงมา
ว่าละมึนละดาด กูว่ากูก็ว่ากูบ่มึนนะ
เขียวคงก็มายังไง
กำลังอันนี้ดีๆจะชอบมันเผา ครูเผาแล้วแล้ว เขาเกิดกำลังกินหนึ่งมันหวานเดี๋ยวมา
อ๋อ
ขอบคุณค่ะอร่อยถือใกล้เขาแกล้งขี้เล็กเขาแกล้งขากันเขาแกล้งเสลือดน้ำบ่อร่อยวะ
กันคนเดียวหุ่มเขาหุ่มเลย
เฮ้ยมันลักกินเขาวก่อนเฮาเสาอะ
ใช่
กูรักเจ้าเขา
มึง
มันท่านได้กินซ้ำ ค่ะเจ้าพอดีกำลังเตรียม เจ้าก็ไป
น่าได้จำ
ให้โอ้ยกะเหลือใจ
กินอยู่
พะน่ะ
ร้านคนนะ
โว้ย มันกินมันรักกินเขาก่อนเห่าขึ้นมา บ่กินหนาตาทอง
ที่ไหน
อืม
บ่คาลัม
อืมเท่าไหร่
บ่กินสะดุ
ได้
เราเฮ็ดให้ทุกอย่าง
ฝรั่งมาแต่ผม หล่อนมาเลย
เบิ่งโอ้ยยังว่า
แก้ขี้เหล็ก
แก้ขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กปานว่า แกงงานบุญเอิ้นปานว่าหน้าหวานยังว่าเรื่องสิขากันปาดเลือดใส่กันนำกับของ
นาวาน เออปาดปาด
อืม
เฮ็ดหยังกัน
เอ้า
เฮ็ดหยังกับเบิ่ง
เบิ่งเจ้าของ
เบิ่งเบิ่งหยังนี่ หยังกับเบิ่ง เบิ่งเดียวกันอีก เออ
ไปใส่ยายเถียน เอ้า เอ้า โอ๊ย บ่ทันเบิด เอ้า
เออ
มือจะได้กับพาไปสอดเถอะ
ฝนสิตกก่อน คันบ่ตกก็จะเตะ โอ้ย
โอ้ย
ยกขาให้เตะละ
ที่ว่าขามันหักกว่าเก่าไผล่ะสิสู้มัน
มันสิยากอีกดิเนาะ เบิ่ง
อันน้อยก็เพราะอันน้อยมันต้องปีบดอกอาจารย์
แต่อยู่ แต่นี่ก็ซ้ำมาก็อยู่แต่บอกเดียวๆ ล่ะ
เออ อันน้อยมันปีบอยู่
อ่ะ นั่นแหละ บ่อยากไปคุบนำเขา เขาละเอาอันนี้งานหนักให้บ่
โอ้ย โหเนี่ยก็กูสิบ่อยากอันนี้ กูอยากโคกเขาแตกอีก พอโคกเขาแตกให้ข้ากูซื้อแทนกูแฮงจะ
เอาโคกเฮือนเจ้าตีมาแทน โคกใหญ่บ่แตกดอก คันบ่เต็มตื้อ
นี่โคกอันนี้บ่แตก มันเป็นโคกหิน
บ่แตกง่ายดอก ขวดแล้วยังนะ พออย่าบอกนะว่าสิซีม
คือว่าเจ้าโคกอันเรียกไว้
ยกคน
เป็นเดือดแล้ว
เหลือก็เรียกเอา
แต่น้ำมัน
ตาโดยล้างมือยัง
อุ้ย มือล้างกันแต่พุ่นว่า เสียงหลังดูแต่
อุ้ย ล้างแต่พุ่น ตายกู
มันได้ไปจกดากจกหยังทางไหนอยู่
นี่เอาใส่ไว้น้ำตักเจ้านี่
มัมออกเลย
ก็สร้างมัน
อาน้อยก็กินแกงขี้เหล็กดี ตาโดดก็กินแกงขี้เหล็กดี โอ้ย อีหยังอีหยังเขาก็เตรียมให้เบิดซุอย่าง พอปั่นอยู่ดอกตาโดยเอ้ย โจมเขาก็บ่ให้โจม
ว่าดอก ไปทางทาน
ก็ถือคนว่าบอกว่า
หวานไปเลย
มื้อวานก็หมกปลาซิวใส่เลือด มื้อนี้ก็สิแกงขี้เหล็กใส่น้ำตก
อักกินอักอยาก
อุ้ย อาบเจ็บเลย
เสื่องหุ่น
เออ หินหน้ามาบาดนี้ แง่
โอ้ย ที่นั่นเหรอ พอก่อน
นี่ก็ปรุงเครื่อง ปรุงอีหยังล่ะ อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เอามาตั้งไฟ แกงใส่กะทิ อีหลีเฮาก็คั่วเรียบร้อยแล้ว ถ้าให้แต่หม้อเดือดแล้วก็ใส่อีหลีใส่หอมลงไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปิดฝาก่อนสักพักหนึ่งค่อยมาเบิ่งกันว่าจะแซ่บหรือไม่แซ่บ จะได้ลูก นั่น ลูกคนขี้ตะแหล่อีกแล้ว เออ โอ้ย เบิ่งที อุ้ย อีหยัง เดี๋ยวมันสิไงใส่
ใส่บอกแก้วกูบ่อยากเด้อ
ดมยัง
แต่ก่อนกับเขากันยังก่อน
โอ้ย
แต่อันเก่าๆมัน
กินแล้วสอบหอมหอม
ได้ไปล่ะ
ก่อนลูกชิ้น
อุ้ยดมบูดมันดมจำพากิน ถือโคโลนให้คนละอันละไดเทิงยายกอลีก่อเทิงตาโดยยานกเขาถ่วงตาแม่ เดือดอ้อๆแล้ว ใส่บักแข่งลงไป เกลือพ่วงเก็บมาแต่หนาวอุ้ย เดี๋ยวชิมเบิ่งน้ำก่อน โอ้ปากสีบ้านมันใหญ่เขาวะ ไปสอนมาชิมก่อน เดี๋ยวจ้างใส่เกลือ
ตกมาก็ซุ่มก็สิถอนมันเลย
เนาะนาสิตกเนาะคุณตอนนี้ผ่าห้องฮึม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 อยู่คือฝนสิตกนี่เด้อ
เดี๋ยวจะโดดไป
แบกมันซอย
เออ
ลมพายุมาแล้วเขาว่าบ่เกิน7 วันสาวเจอฝนตกแท้แน่นอนเขาว่าไอ้อีหลีที่ครัวไว้เด้อค่ะเด้อ แต่ปัญญังกินง่ายปัญญังแหวะแล้วเรียบร้อย ก็โดยร้อยกำตั้ง3-4กำพุ่นได้นี่ปานนั้นก็บ่เบิด หมู่เฮาได้หลายแฮงเนาะ โคน
หาด้วย มือที่ไปหาอีกบ่มือนี่ เออ
เออ
ไปหมองเก่าตัว มือจะไปสอนหมองเก่า สิเลือกเอาสิไปหาคือสิไปสอน
สิไปหาอีหลีมันสิไปสอน
ฮะ ฮะ เอาอย่ามาเป่าจะกระสอนเด้อครับ
เดี๋ยวสิบก่อน แซ่บแซ่บ ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
แสบๆเขาว่าเอากระปุ่นมากินให้แสบ
ใส่น้ำปลาน้อยหนึ่ง แกงขี้เหล็กเออ
โอ้ย
อีหลีมาแข่ง มาตักเอาไปกินนะพี่น้อง มาที่ใส่หอมแล้วบัดนี้
คนละทงละทง
คนละกระสอนสองกระสอนก็ว่ากันไป
หอมห่วยห่วยเลย
ไปอีตูดีเก็บมาแต่หน้า ผักค้ากะหาเก็บริมรั้วนิดๆหน่อยๆใส่ไป
ไม่ต้องซื้อ
ไปซื้อบักพร้าวก็ไปหาลักเอา
ฝากก็ไปหาหลักเอา ยัง
แม่อีเป็นนางงามแม่
ใส่หอมลงไปก็ ปิดเท่านั้นตัว แซ่บละดิ
แซ่บแล้ว
โอ้ยหอมผักขาหอมผักอีตูดีเด้พี่น้องเอ้ย เอามาแบ่งไปกินเด้อแกงกะทิ จ่งไว้โดนมันสิบูด ให้เวลา
5 นาที
<laughs> พอ ส่ำนี้แหละ
โอ้ย โซ่ เอาถ้วยมาเอาเร็วๆ โอ้ย ให้งาม
คือเนาะ มาเอาแกงเด้อ บ่ตักไปให้ได
มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ
เอาสิ
มาเด้อ กูบ่ตักไปให้ได
จบคลิปไปเพียงส่ำนี้
จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ
แกงขี้เหล็กใส่
แกงขี้เหล็ก
ใส่อีหลีด
ใส่อีหลีด
ไปหาโดยตัวเอง
หาโดยตัวเอง
เก็บ
เก็บตก <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า
<laughs>
มาถ้วยมาเอา
เอามาเอาถ้วยมา
เอาถ้วยมาเอา ยายจะนิกาก็ได้หม้อน้อยแล้ว เออ เอาไปจะหม้อ จังสิอิ่ม
โอ้ย
อุ้ย บ่ตะกร้าดอกจ้า หากเว้าซื่อๆ
สวัสดีค่ะ
แซ่บบ่ตาโดย
แซ่บ
เข้าเบิดจักกะบะแล้วนี่
ขาบ้านนึงหมดเลย
อุ้ย บ่ได้ซิมนะ ซิม อุ้ย มาตดทางไป
ไปเหรอ
ไม่ใช่
แซ่บแฮงเนาะ แซ่บมันแซ่บ กะว่าจะเอากินให้ฮอดมื้ออื่นทั้งเว็นติ มันกินยอมมาแท้
เออ เขาบอกปวมเด้อ คนหาว่าเป็นคือเขา คนไปคุบคือเขา
แล้วก็จะหายอีก
ก็จะหายอีก แต่ยังว่าเมื่อก็หาย ตาบ่มื่นบ่หัว ของกินน้ำเขาว่า
แล้วสาวเจ้ยเปิดน้ำลงไว้ มาว่าโทรหาคนบ่มีอินเทอร์เน็ต โทรหาทางไลน์ โทรหาทางไลน์ บัดทีนี้แทนที่สิปิดวาล์วน้ำก็บ่ปิด เปิดทิ้งไว้เป็นชั่วโมงอยู่นั่นแหละ อุ้ย พวมคิดพ้อเพิ่นว่า สาวเจ้ยว่าคือบ่ปิดวาล์ว อุ้ย เพิ่นว่า จั่งใดอยู่สองคนกับตาพล ตาพลว่า อุ้ย มีแต่คนสลาดสลาดเนาะ <laughs> ตาโดยเกิดก่อนก็บ่ว่าใด ตาพลเพิ่นว่าอีกใด
ตาพลน่ะยามห้วนอยู่ขวางขวางหาหม่องสิเปิด
เขาปิดล็อกเฮือนไว้ สิปิดให้เขาจะได้ล่ะ เปิดให้ล้นติ เพิ่นว่าติเนาะ โอ้ย ละสร้างบ่คิดว่าวาล์วน้ำก็มี เอา กิน กินให้แซ่บๆ เด้อ ไปอันนี้ก่อน ไปร้านค้าก่อน
ไปทางไหน
ไปซื้อยาถ่ายพยาธิ
โอ้ย